ลีเดียไปออกงานคู่กับน้องเดมี่ อุ้มท้องโตไปออกงานคู่เดมี่ โฟกัสท้องใกล้คลอดเต็มที่ เป็นคุณแม่ที่สวย strong มากจริงๆ สำหรับลีเดียสรันรัตน์กับแมทธิวดีน นักร้องนักแสดงลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนั้น ได้มีแก้วตาดวงใจร่วมกันถึงสองคน นั่นก็คือน้องดีแลนและน้องเดมี่ และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อคุณแม่ลิเดียประกาศข่าวดี ท้องลูกคนที่สาม คนบันเทิงเม้นสนั่น เรียกว่าช่วงนี้นับถอยหลังกันอีกแค่ไม่กี่เดือนกันแล้วค่ะ ที่ครอบครัวจะมีสมาชิกตัวน้อยๆมาเพิ่มอีกหนึ่งคน อีกไม่กี่เดือนเราก็จะได้เห็นหน้าทายาทตัวน้อยๆเพิ่มอีกหนึ่งคนกันละค่ะ ลีเดียอุ้มท้องโตพาลูกสาวน้องเดมี่ไปออกงาน โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าคุณแม่เปรี้ยวสุดๆ แม่ท้องโต แต่ก็ยังสวยมากๆค่ะ ด้านลูกสาวน้องเดมี่ก็น่ารักสุดๆ แถมยังยิ้มแย้มแจ่มใส รู้งานสุดๆกันไปเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ